สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้าพี่น้องผักสดๆปลูกไร่สารไร่ยาในสวนพอเพียงของเฮานะจ้า จ้ามื้อนี้ผักกาดหอมจัดเป็นภาษาอีสานบ้านสุเจ้า <laughs> ให้ตามคำแนะนำของคุณพี่กฤษณานะคะที่คอมเมนต์มาในคลิปที่ผักกาดหอมลงคลิปไปว่าที่สุดของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะจ้า พาพี่น้องมากินข้าวในบรรยากาศบ้านสวนจ้ะพี่น้องก็มีตำบักหุ่งแล้วก็โอ้มีหลายแนวอยู่จ้ะที่ลืมบ่ได้กับข้าวเหนียวล่ะล่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเป็นลูกข้าวเหนียวค่ะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเด้อผักกาดหอมกะบ่แม่นคนอีสานดอกแต่แต่ว่าเว้าได้ก็เพราะว่าพรสวรรค์นะคะเพราะว่าในคอนเซปต์ของช่องนี่ก็คือคนหลายภาษาบ่ว่าสิเป็นเหนือหรือใต้อีสานก็ตาม หาตะวันออกตะวันตกภาษาท้องถิ่นในเมืองไทยผักกาดหอมเว้าได้เพราะว่าพรสวรรค์จ้ะค่ะก่อนที่ฝนสิมาเฮาไปเบิ่งแนวกินของเฮาก่อนจ้ะพี่น้อง ตำบักฮุงเด้อพี่น้องใส่น้ำปลาแดกนัวๆค่ะน้ำปลาแดกก็มาจาก พุ่นละคนอีสานบ้านเฮาพุ่นละค่ะผักสดๆไร้สารไร้ยาจ้ะ จ้ะอันนี้ก็มีหอยค่ะมีกุ้งเนาะค่ะอันเม็ดงามๆนี่ก็บักแลดิดเด้อผักกาดหอมกะเอาลวกแล้วก็เข้าช่องฟิตไว้ค่ะเอาไว้กินมื้อหน้าแต่ว่ามื้อนี้ก็เอามากินแล้วเพราะว่าเฮาก็มีรุ่นที่สองที่สามตามมาแล้วจ้ะจ้ะส่วนนี้ก็เป็นอ่าเนื้อ เนื้อติดมันลมควันนั่นล่ะหาสองอย่างที่เคยเห็นให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะค่ะมื้อนี้โอ้ยแนวแนวกินบ้านเฮาจ้ะน้องมาเด้อมาแซ่บนัวๆนำกันจ้ะ กินไปโลด <laughs> พ่อซื้อเก่งกินไปโลดกินอู้ มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องจ้า โอ้ยโอ้ย เอามุมไก่ก่อนเด้อพี่น้อง ขอกินข้าวใหญ่ๆก่อน อืม อืม มีหอดงัวพี่น้องบ่มีแต่ควายเท่านั้นล่ะ <laughs> ควายอยู่บ้านเฮาพุ่น อืม อื้อหือ แรดิช ฝนสิลงแล้วพี่น้องฟ้าวน้ำฝน สีชมพู หอย ใครฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องกดผ่านเด้ออย่ามาจมกันเด้ จมละสั่งเด้อ อืมอืม สวรรค์บ้านป้าพี่น้อง แซบคักแซบคักไผบ่แซบข่อยแซบน้องไก่พี่กุลศรีพะวงศ์เพิ่นบอกไว้ เจ้าของร้านลาบเป็ดบึงกาฬ ผู้รอหอบ หอบตะไคร้มาใส่อันแปลงสตรอเบอรี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Tack så mycket darling โอ้ สุดยอดดาวอังคารพี่น้องเอ้ยลูกเขย เอฟ ซี เนี่ย Tack så mycket อันสเก่ง
Varsågod.
Välkommen เอเทิร์ด
Ja. Har du en nyckel?
คอมมัด ยอ
Jag har tappat min nyckel. Morsan har.
อือหือ
Hon tog den. Jag har varit och handlat med morsan.
อืมอืมกินหอย <laughs> บ่เอาบ่มักหอย Henke ska komma massage klockan sju. อืม เจ้าของคอกงัวเพิ่นสิมานวด อันหนึ่งทุ่มจ้า มุมไก่เด้อพี่น้องคำใหญ่ๆอ่างพี่อ่างน้องจักหน่อยหน้า <laughs> โดนๆได้กินตำบักหุ่งดอก ชีวิตคนเมืองนอก โดนๆได้กินตำบักหุ่ง ฝึกเว้าภาษาอีสานไว้พี่น้อง เดี๋ยวใกล้ๆสิได้พาเข้าป่าเห็ดแล้ว พอเว้าภาษาอีสานก็สิมีคนถามอ๋อฮะเจ้าอยู่บ้านใด <laughs> โอ้ย บ่มี อีหยังสิแซ่บเท่าตำบักหุ่งยังกะยาเสพติดพี่น้อง หอยแมงภู่ต้ม แลดิที่เอาไปลวกนะพี่น้องกินแซ่บคักเด้อมันบ่ฝาดบ่เฟือนแล้วก็บ่แข็ง อืม หวาน น้ำหวานแตกจ้วยจ้วยอยู่ มันบ่แปลกดอกที่บ่แม่นคนอีสานแล้วมานั่งเว้าอีสานน่ะพี่น้อง ขนาดคุณ เอกชัยศรีวิชัยคนใต้แท้ๆก็ยังมาเว้าอีสาน อย่ามาสร้างกันย้อนเว้าภาษานั้นภาษานี้ คนคนบ่เก่งเทคนิคในการเฮ็ดคลิปอย่างผักกาดหอมมันก็ต้อง แสดงความสามารถของเจ้าของออกมาจ้ะพี่น้อง จ้ะ สามารถเว้าหลายภาษาก็เพราะว่าพรสวรรค์นี่ล่ะ อืมอืม แซ่บ อยากสิบอกว่าหน่วยที่สองแล้วเด้อแต่แอบกินไปก่อนจ้ะ <laughs> บ่ได้ให้พี่น้องได้เห็นขี้ที <laughs> ลูกเขย เอฟ ซี ใจดีโพด กลับมาจากเฮ็ดเวียกเพิ่นก็หอบ เอาตะข่ายมาสิเฮ็ดอัน กันนกกันนกบ่ให้กวนสตรอเบอรี่จ้ะ ออกจากเฮ็ดเวียกเข้าโรงยิมออกจากโรงยิมไปซื้อของให้ย่าลืมกุญแจไว้บ้านย่าว่าซั่นมาขอกุญแจบ้านจัดให้แล้วเด้อภาษาอีสานนั่นคุณพี่กฤษณาจ้ะขอมาแล้วกะเวลาจัดให้กะตอบรับมาแด่คนอื่นสิได้คิดว่าบ่มโนล้างให้สะอาดแล้วก็เหลือใบไว้สองใบเด้อใบอ่อนๆน่ะพี่น้องกินเทิงใบเทิงหัวแลดินอืมกินง่ายซ้ำเทิงกรอบเทิงหวานปลูกปีนี้ได้กินปีหน้าก็แม่นสวนภูขานี่ล่ะ <laughs> ทั้งแซ่บทั้งนัว เข้มหน่อยๆ สดน้ำปลาแดก สินจี เพื่อนบ้านเพื่อนไหหยังมาเดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้ะเดี๋ยวมากินน้ำกัน อันนี้เครื่องนึงเด้อนี่ เป็นคุกกี้ที่บ่ใส่น้ำตาล คุณแลมโบเอาไปให้แม่ย่าเครื่องนึงจ้ะเพราะว่าแม่ย่าเป็นเบาหวาน พาพี่น้องกินน้ำกันเด้อมื้อนี้ <laughs> คุกกี้ เพื่อนบ้าน เออ อาจสิเป็นลูกเขยไทยในอนาคตกับบ่บู <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย ใจดีคัก กินเลยอักซะ ขนมปังขนมบางอย่างสกูตเตอร์กินบ่ได้เด้อ อันนี้สกูตเตอร์กินได้ มีมื้อนึงนั่น ผักกาดหอมเฮ็ดสวนอยู่คุณคิดแต่เพิ่นจูง น้องหมาเพิ่นมาเนาะเพิ่นก็ยื่น คุกกี้อันนี้ล่ะให้ถุงหนึ่งหกอัน แกบอกว่า เอาคุกกี้มาให้เด้อคันบ่กินก็ให้หมามันกินว่าซั่น <laughs> หมากินได้ <laughs> อันนี้เรื่องจริง สรุปแล้วอันนั้นเฮาก็แย่งหมากินบัดนี้ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเพราะว่าผักกาดหอมก็สิ เก็บผัก ไปให้คุณคิตเตอร์เนาะค่ะตอบแทนเรื่องเพิ่นเอาคุกกี้มาให้ค่ะมื้อนี้ก็มากินอิ่มกินแซ่บกินนัวกับลูกข้าวเหนียวเด้อจ้าพี่น้องค่ะก็ หวังว่าพี่น้องหลายๆท่านก็คงสิ อิ่มหนำไปนำกันเนาะเพราะว่าผักกาดหอมก็กินเพียละเด้อจ้า จัดให้เป็นภาษาอีสานเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นขอมาก็จัดให้เนาะจ้ะผู้ใดฟังบ่ฮู้เรื่องก็กดผ่านไปค่ะเปิดโอกาสให้คนที่ฟังเป็นแล้วก็เปิดโอกาสให้คนที่ขอมานะคะอยากให้เฮ็ดหยังก็พยายามสิเฮ็ดให้พี่น้องได้ถึกอกถึกใจค่ะก็สิมีผู้บ่ถึกใจแน่ก็สิมีก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่าขอมาก็จัดให้เนาะจ้ะถึงบ่แม่นคนอีสานก็อยากจัดให้ค่ะมันก็สิได้เป็นความแปลก นะของคอนเซปต์ของซองเฮาค่ะบ่มีความสามารถในการเฮ็ดคลิปอิหยังนะบ่เก่งค่ะเพราะว่าบ่ได้เรียนหนังสือเนาะจ้ะเฮาก็เอาความสามารถของเฮานี่ล่ะออกมาแสดงให้พี่น้องเบิ่งว่า เออมันก็พอเว้าได้อยู่เด้ <laughs> เพราะว่าใจมักใจฮักนำล่ะล่ะพี่น้องอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวกันทุกท่านจ้ะ ค่ะฮักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นแห่งอกแห่งใจ ให้แน่ซอยเบิ่งโฆษณาให้แน่ค่ะอยากได้ค่าหมากค่าผู้ให้อีเมอยู่บ้านเฮาจ้ะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ผู้ใดติดตามช่องนี้ได้บุญกันทุกคนเด้อจ้ะ จ้ะพากันอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวกันทุกท่านค่ะโชคดีมีความสุขค่ะเอาไว้พ้อกันมื้ออื่นค่ะสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า